ทับทิม อัญรินทร์ ฟิล์ม เฌอร์ลิษา ปล่อยหมดก๊อกทำผิดกฎต้องถูกลงโทษใน หม่อมเป็ดสวรรค์ ดำเนินเรื่องมาอย่างเข้มข้นมีเรื่องให้ลุ้นตามทุกตอนจนหยุดดูแทบไม่ได้สำหรับละครเรื่อง หม่อมเป็ดสวรรค์ ทางช่องไทย พี บี เอส โดยล่าสุดเมื่อคุณสุด ฟิล์ม เฌอร์ลิษา แอปพาคุณขำ ทับทิม อัญรินทร์ ออกจากตำหนักใหญ่เพื่อเดินทางไปเยี่ยม นายคราม เอิร์ธณัฐนันท์ ที่บ้านสวนนอกอัมพวาด้วยความเป็นห่วงเพราะกลัวติดโรคระบาดอย่างที่คุณขำเห็นในความฝันเมื่อ พระองค์เจ้าวิลาศ เอมณีรัตน์รู้เรื่องว่าทั้งคู่ฝ่าฝืนแต่กฎก็ย่อมเป็นไปตามกฎสั่งลงโทษทั้งคู่ด้วยการเฆี่ยน เพื่อไม่ให้คนอื่นแอบทำตามเยี่ยงอย่าง งานนี้พี่ถาสถาพรนาควิไลโรจน์ผู้จัดและผู้กำกับบรีฟฉากนี้อย่างมุ่งมั่นตั้งใจ พี่ถาบอก เอ๋ว่าแม้จะเป็นคนสั่งลงโทษแต่ก็ต้องแสดงออกถึงความหนักใจเพราะทั้งคู่เป็นบ่าวที่รักและต้องสกัดกั้นความรู้สึกเหล่านั้นไว้ เพราะกฎต้องเป็นกฎและบอกทับทิมกับฟิล์มเตรียมทำอารมณ์จัดหนักจัดเต็ม ในขณะที่คนต้องฟาดแส้อย่าง สาวใบเฟิร์นพัทริน ต้องซ้อมท่าฟาดแส้อย่างไรให้ไม่โดน และได้มุมกล้องที่รับหน้านักแสดงไปพร้อมๆกันได้ขณะที่เสียงแส้กระทบพื้นสาวฟิล์มรีบออกตัวบอกว่าพลาดแล้วไปต่อห้ามหยุดนะ ขอเจ็บทีเดียวพอ ในขณะที่สาวทับทิมทำสมาธิให้ซีนนี้เข้าถึงตามที่พี่ถาต้องการ เตรียมท่าเจ็บตั้งแต่ซ้อมหลังจากที่ซ้อมฟาดให้สมจริงหลายรอบ ก็ถึงเวลาทำการแสดงจริงทั้งฟิล์มทั้งทับทิมสลับกันร้องไห้บิ้วอารมณ์ช่วยส่งกันไปมาแบบไม่มีใครยอมใคร รวมไปถึงใบเฟิร์นที่ต้องทำหน้าที่ฟาดแส้ก็ปล่อยน้ำตามาเต็มไม่แพ้กันสุดท้ายสั่ง cut ผ่านเปลี่ยนซีนพากันตาบวมหน้าแดงไปหมดเรียกว่าทุ่มสุดตัวของจริง คุณขำกับคุณสุดเป็นหม่อมห้ามในกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ทั้งสองคนมีความรู้สึกเกินเพื่อนให้แก่กัน แต่ไม่กล้าเปิดเผยให้อีกฝ่ายรู้ ทำได้แค่ดูแลกันอยู่ห่างๆ จนกระทั่งเมื่อกรมราชวังบวรสิ้นคุณสุดก็ถูกทาบทามให้เข้าไปรับราชการในพระตำหนักใหญ่ของพระองค์เจ้าวิลาพระเชษฐภคินีของพระองค์เจ้าสัง เหลือก็แต่คุณขำที่ยังหลักลอยจนสุดท้ายต้องกลับไปอยู่บ้านเกิดที่อัมพวากับนายครามผู้เป็นพ่อบทสรุปความรักของแต่ละคนจะเป็นอย่างไร โปรดติดตามชมได้ในละคร หม่อมเป็ดสวรรค์คุณขำกับคุณสุดเป็นหม่อมห้ามในสมเด็จเจ้าวังหน้า กรมพระราชวังบวรสถานมงคล ทั้งสองคนต่างมีความรู้สึกเกินเพื่อนให้แก่กัน แต่ไม่กล้าเปิดเผยให้อีกฝ่ายรู้จึงทำได้แค่ดูแลกันอยู่ห่างๆจนถูกเพ่งเล็งจากบรรดาหม่อมห้ามทั้งหลายว่าทั้งสองเป็นคู่เล่นเพื่อนกัน อันเป็นเรื่องที่ผิดกฎมนเทียนบานขณะเดียวกัน พระเจนอภิบาล ผู้ตกหลุมรักคุณขำตั้งแต่แรกพบก็พยายามเอาชนะใจคุณขำอยู่เสมอ เสียน้ำตากันฉ่ำๆ เรียกความสงสารเห็นใจจากคนดูได้แน่นอน ติดตามฉากนี้ได้ในละคร หม่อมเป็ดสวรรค์ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทุกวันศุกร์อาทิตย์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางไทย พี บี เอส ช่องหมายเลข สาม และทาง วีป้า ดอท เอ็ม อี